จากเอ็นหนึ่ง
ครับ
บ่เกินสองปีก็ต้องได้ทับ ปีเจ็ดเดือน เคยเลี้ยงอินดูบราซิลมา ขายให้ลูกมันได้เก้าหมื่นงัวสี่โตนี่นะครับ
อืม
ได้เก้าหมื่นตอนนั้นก็ถือว่า งัวมันก็ลงมานำนะครับช่วงช่วงบราซิลตอนนั้นนะครับมันก็ลงมาแน่
อืม ครับ
หลังจากไอ้บอยหรือว่าทองคำแท้ลูกเพิ่นน่ะนะครับมันมาลดลง มันมาลดลงแน่ก็ขายไปเนี่ยก็เลยว่าอยากซื้องัวมาเลี้ยงอีกนะครับเพราะว่าขายยกให้เพิ่นไปเปิดร้าน ก็เลยว่า ผมสิเลี้ยงงัวมาเกือบตลอดนะครับเพราะว่าผมผันมักงัวงาม
ครับ
เนาะ <laughs> คันบ่งามก็คือบ่เอาน้ำหมู่น่ะนะครับเอาเอาพอ
อืม
คัน หนึ่งบ่งามคันจ่อยแด่ก็บ่บ่เลี้ยงน้ำหมู่นะครับก็เห็นงัวแบบ
ครับ
คือเราต้องเบิ่งใน YouTube เบิ่งยำหยังนำน่ะนะครับว่ามันต้องพัฒนา
อืม ครับ
ถ้ามันอ้วนมันก็ต้องขายเนื้อได้ถ้าจ่อยเราก็ต้องขาดทุนน่ะนะครับเรา
นี่ผมถามเทคนิคเนี่ยนะครับ คุณลุงนี่เลี้ยงวัวจั่งใดคือได้อ้วนคักปานนี้นะครับ มีเทคนิคเพื่อเกษตรกรหรือพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปนี้แล้วเพิ่นอยากจะเฮ็ดตามนำนี่ มีเทคนิคจั่งใดตั้งแต่เช้าฮอดแลงเลย สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่คอกวัวของคุณลุงสมประสงค์นะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้จะมีเทคนิคในการเลี้ยงวัวให้อ้วนนะครับ จะมีวิธีการเลี้ยงอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
สมประสงค์สทสมประสงค์เนาะ
ครับผม
คันซื้อเล่นก็ซื้อเตกส่วนมากคนสิฮู้ซื้ออีหลีนี่ละลาย
ครับ
อ่าอยู่บ้านน้ำคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เฮ็ดมาแต่ปีหกหนึ่ง หกหนึ่งก็ซื้อมาสามตัว ซื้อมาสามตัวก็ซื้อบ่แม่นว่าเลือดร้อยบ่แม่นว่าหยังหรอกครับก็เลี้ยงว่าที่ อาศัยว่าเจ้าของก็เฒ่ามาแล้วแก่มาแล้ว
ครับ
ก็เลยคิดว่าแต่ก่อนก็เป็นผู้ซอยบัดมาลงสทนี่ มาลงสมาชิกมันก็มาผ่านได้สองสมัย
ครับ
ก็จังว่าหยิบเอางัวนี่ขึ้นมาบ่มีว่าสิไปหาเสริมแบบใดน่ะนะครับจากทำนา ก็เลยว่าคือว่าเป็นงัว ซื้อมาทีแรกก็สามตัว
ครับ เป็นลูกผสมเหรอครับ
เป็นลูกผสมเหมือดเป็นลูกผสมเป็นลูกผสมบ่ทันได้จดเอฟนะครับผมกำลังมาเฮ็ดเอฟ
ครับ
นี่ปีที่สามล่ะ
อืม
เฮ็ดเอฟ
ครับ
เฮ็ดเอฟใบเอฟใบหยังเพิ่นอยู่บ้านเนาะเพิ่นบ่ได้อยู่นี่มันบ่ทันเป็นทางการน่ะนะครับ
ครับ
เก็บไว้อยู่บ้านเพราะมันสิเปียกฝนเปียกหยัง ก็จังก็บ่ทันได้ขายก็ขายอยู่แห่งส่วนหน่อยนะครับขายตัวถือไปสองตัว
ครับ
ตัวละตัวหนึ่งนั่นสี่หมื่นเจ็ดตัวหนึ่งนั่นสี่หมื่นขายให้หมออีกเพิ่นขายแม่หนึ่ง แต่คันขายเยอะนี่ก็สิบกว่าตัวก็ตีว่ามันสิบสี่ตัว
ครับ
สิบสี่ตัวก็ตัวละห้าหมื่น ตัวน้อยตัวใหญ่ก็สร้างตีตัวละห้าหมื่นคันว่างัวมันถือเนาะครับผมก็ถือว่าก็ทำใจได้จังหน่อย
ครับ
ก็ถือว่า แล้วผมเลี้ยงผมเลี้ยงบ่ได้ หน้าแล้งก็บ่ได้ออกคอกนะครับเลี้ยงยื่นคอกเนาะ
อืม
ปลูกหญ้าเกี่ยวให้กินแหน่ส่วนมากอะ มันสิเป็นอาหารเสริมข้าวโพดบดกับ อาหารนะครับ
ครับ
เช้าโลแลงโลต่อตู้ จังซี่นะครับต่อตู้บ่
ครับ
กับสิบ่ถึงโลก็มี
ครับ
ที่เพิ่นกินนี่
บัดนี้ผมถามแหน่ ความ ความตั้งใจเป็นหยังปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงสายสวยงาม
เพราะว่าผมผันมักงัวงาม
ครับ
เนาะ <laughs> คันบ่งามก็คือบ่เอานำหมู่น่ะนะครับเอาเอาพอ
อืม
คัน หนึ่งบ่งามคันจ่อยแด่ก็บ่บ่เลี้ยงนำหมู่นะครับก็เห็นงัวแบบ
ครับ
คือเราต้องเบิ่งใน YouTube เบิ่งยำหยังนำน่ะนะครับว่ามันต้องพัฒนา
อืม ครับ
ถ้ามันอ้วนมันก็ต้องขายเนื้อได้ถ้าจ่อยเราก็ต้องขาดทุนน่ะนะครับเราต้อง ต้องเบิ่ง แล้วผมก็มักแบบงามแน่น่ะนะครับ
อืม
มักงัวงาม มักงามแต่ว่าอยากได้เลือดร้อยอยู่จะได้สิได้นำเพิ่นก็ ก็ ก็ได้ซื้อเสริมมาไว้อยู่แม่นึงเนาะ
ครับ
ก็ได้ซื้อเสริมมาไว้แม่นึงก็ถือว่าเป็นงัวบุญล้นงัวที่ ว่ามันจ่อยล่ะ จ่อยนี่หลายคนมาเบิ่งว่า สองหมื่น ก็บ่กล้าซื้อนะครับงัวงัวน้อยแม่นั่น
อ๋อ
สอง สองหมื่นนี่ สองหมื่น เพิ่นก็บ่ซื้อเพราะมันจ่อยแห้ง พองัวงัวไปซื้อหน้าฝนจะสี่ล่ะประมาณเดือนกรกฎาคมหรือสิงหานี่ เคยเลี้ยงอินดูบราซิลมา
ครับ เป็นจั่งใดช่วงนั้น
อินดูบราซิลนี่ พอดี ลูกชายไปเปิดร้านผมเหลืองัวอยู่ สี่ตัว ไปเปิดร้านเฮ็ดหม้อน้ำรถนี่แหละ
ครับ
ขายให้ลูกมันได้เก้าหมื่นงัวสี่ตัวนี่นะครับได้เก้าหมื่นตอนนั้นก็ถือว่า
อืม
งัวมันก็ลงมานำนะครับช่วงช่วงบราซิลตอนนั้นนะครับมันก็ลงมาแน่
อืม ครับ
หลังจากไอ้บอยหรือว่าทองคำแท้ลูกเพิ่นน่ะนะครับมันมาหลุดลง มันมาหลุดลงแน่ก็ขายไปเนี่ยก็เลยว่าอยากซื้องัวมาเลี้ยงอีกนะครับเพราะว่าขายยกให้เพิ่นไปเปิดร้าน ก็เลยว่า ผมสิเลี้ยงงัวมาเกือบตลอดนะครับที่มาอยู่กับแม่บ้านนี่สิเลี้ยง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 ก่อนอินดูอีกนะครับเลี้ยงแบบนี้ล่ะจังซี่
เลี้ยงหลายส่ำนี้บ่ สมัยก่อน
ก็บ่หลายปานใดครับก็เลี้ยงห้าหกตัวเลี้ยงก็ขายไปนำนะครับผมผมบ่ได้เอาไว้หลาย
ครับ อืม
แต่บ่ได้กินอาหารนะครับ ก็มันก็มีความเลี้ยงมาเลี้ยงเลี้ยงสัตว์มวลหมู่นี้มาอยู่นั่นนะ บัดนี้ก็มาเห็นเลี้ยงไอ้อินดูนี่มันเป็นงัวงามแม่นบ่ผมจังมาว่าว่ามันก็งัวเลี้ยงงามได้นั่นนะครับจังว่าอยาก
ครับ
อยากให้มาสายงามนำแน่
อืม
อยู่
วันนี้มาจดพัฒนาตอนใด
มามันสิสามปีนี่สามปีบ่ทันครบนะครับ
ครับเป็นหยังต้องจดเอฟ
คือ
ในความคิดตอนนั้น
คือในความคิดผมนี่เนาะก็มีหลานชายที่เป็นหมอนี่ล่ะ
ครับ
คันลุงเลี้ยงด้น เฮาก็ต้องอาศัยจาก เอฟ หนึ่ง มันสิไปถึงฮอด เอฟ ห้า แม่นบ่ครับเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงห้าปีหกปี
อืม
เกิดมันได้แต่ตัวแม่ตัวแม่ มันก็จะบ่เสียเวลาแห้งนะครับเพราะว่าเฮาทุนหน่อยนะครับ
ครับ
ทุนหน่อยก็เลี้ยงไปนำตัวใดมันพอเก็บไว้ได้ เก็บไว้ จาก เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นี่ของผมมันก็อยู่ เอฟ สอง จาก เอฟ สอง ก็ต้องไป เอฟ สาม แม่นบ่ครับ
อืม
เพราะว่า งัวนี่บ่เกินสองปี
ครับ
บ่เกินสองปีก็ต้องได้ทับ ปีเจ็ดเดือนแปดเดือนผมก็ทับนะครับ
อืม ครับ
สูงสุดก็บ่เกินสองปี มันก็ต้องจาก เอฟ สอง ก็ต้องมาเริ่ม เอฟ สาม ครับเป็นตัวแม่แม่นบ่ล่ะครับ ก็คันเฮาบ่ตายง่ายบ่เสียชีวิตง่ายก็สิได้เห็น เอฟ สาม เอฟ สี่ บ่เกินสี่ห้าปีนี่เฮาสิได้เดือดร้อยคันมี
เออครับครับ
เอฟ สอง จัก ของผมก็มี เอฟ สอง อยู่เย็นนี่หนึ่งแม่สองแม่สามแม่ สี่แม่
อืม
สี่แม่นี่บ่เกินห้าปี
ครับ
ก็สิได้เดือดร้อยอยู่อีกบ่เกินห้าปี
ครับ
แม่นแม่นบ่ล่ะท่านว่าก็
วันนี้ งัวฟาร์มนี่คอกนี่เกรดประกวดพร้อมนะครับ เคยไปสนามประกวดพร้อม
ก็กำลังไปปีนี้ปีแรกครับ
ครับ เดี๋ยวไปพาไปเมืองตัวใดไปประกวดแน่เนาะนะครับ คือ
ก็ บ่นึกว่าสิได้ไปดอกที่แรกนั่นเพิ่นสิเอาไปเพิ่นสิเอาไปเพชรบูรณ์
ครับ
เพราะว่าแม่นี่มันคลอดมาใหม่ๆเพิ่นสิขอซื้อ แปดหมื่น ผมบ่ขายนะครับ
ครับ แล้วเขาไปได้ป่ะครับเนี่ย
ได้อยู่
ไหนเนาะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
หมุดเลย
เพิ่นก็อยากกันตื่นแน่เพิ่นหมอมานะแต่ว่าคันมาจังซี่เพิ่นก็สิบ่อันดอก
ครับ นี่วัว ลูกผสมเนาะ
แม่น
นะครับ ตัวใดได้รางวัลนอตัวนี้
ต้นนี้ได้รางวัลที่สามครับได้ถ้วยอ่ะเพราะว่ามันครั้งแรกนะครับ
อ่าเป็นครั้งแรกพร้อม ครั้งแรกของฟาร์มพร้อมเนาะ
ครั้งแรก ครั้งแรกของฟาร์มแล้วก็ไป
โอ้ ได้รางวัลพร้อม
ไปเข้าเทื่อเดียว ไปสองตัวตัวนี้ได้ที่สี่
ครั้งแรกนะครับ ตอนนั้นเห็นบอกว่าคันได้ย่างนี่ได้ที่หนึ่งเลยเพิ่นว่า
เพิ่นไอ้ทั้งผู้จ้วงทั้งผู้กรรมการน่ะนะครับว่า
ครับ
อีนี่ ลูกของเรดบูนะครับพอพันธุ์อยู่เพชรบูรณ์
ครับ
ที่เอามาใหม่ที่เอามาได้บ่เกิน สองสาม ปีนี่นะครับ
ครับ
เพิ่นสิบ่ย่างแต่ว่าส่งนี่มันหายากบางบ่ทันถึงอาทิตย์ดอกอัน
นะครับ
สุรินทร์
ครับ โอ
เพิ่นมาเพิ่นก็มาให้แต่แม่นี่เด้ครับ
้ครับ อืม
นี่เพิ่นให้แม่นี่ เพราะว่าส่งนี่มันหลายแต่ว่าส่งนี่มันหายากเพิ่นว่า
ครับ อืม ก็นี่หลังตรงเป๊ะเลย
ครับนี่ส่งส่งส่งนี่มันเป็นงัวเตี้ยนะครับ
เพิ่นท้องป่ะครับเนี่ย
พอแล้วครับเพิ่นส่ง
บ่ได้ท้องเนาะ
เพิ่นส่งนี่ไอ้เพิ่นกำลังได้ปีหนึ่งเดือน เพิ่นเกิดวันที่หนึ่งพฤษภา
อ๋อครับ
กำลังได้เดือน
อ้วนคักเลย
เดือนเดือนเดือนหนึ่งกับนี่หนึ่งเดือน
อืม
หนึ่งเดือนนี่เดือนสองสิเขาอยู่นี่
กล้ามเนื้อเพิ่นนะครับ
ครับ
โอ้หลังตรงเปี้ยเลย
แม่
นะครับ
แม่นี่ได้ที่สี่
คันบ่ได้คันเพิ่นย่างคือสิได้ที่หนึ่งอยู่
แม่นเพราะว่าเพิ่นย่างได้สองรอบรอบที่สามนั่นบ่ยอมย่างเลยถอยอย่างเดียวแล้วก็บ่ไปเลยบ่ไปบัดที่นี่เพิ่นก็รอด้นกรรมการรอด้นก็เลย
นะครับ
ตัดสินมันสิมีงัวใหญ่สองตัวมีงัวน้อยสองตัว
ครับ
ก็เลย จังไดก็ได้ที่สี่อีใดอีหนึ่งอยู่นี่สองสามสี่แล้วผมเหลือสี่ตัวนะครับ
ครับ
ที่จริงเขาหลายคนก็ว่าแต่เจ้าของงัวเราผู้เราอยู่ผู้สิงห์นั่นเราเราย่านแต่แม่นี่ พอเยี่ยวเนี่ยเขาฮิตเขาฮิตตัวนี้ส่งนี่นะครับ
อืมตะหนอกเพิ่นมาเต็ม
แม่นเขาเขาฮิตส่งนี่
เนาะ เมืองตะหนอกเพิ่นนะครับ
แล้วก็กับบ้านใหญ่นำ
โอ้
แม่นบ่ทันว่ากับกับบ้านเขาก็ใหญ่นำ
แม่นแม่นแม่น หน้าตากล้ามเนื้อหัวไหล่เขา
ครับ หัวไหล
มาเต็มเลย นะครับข้อแข้งคอขาเพิ่น นะครับโอ้ งัวงามงัวงาม
กะ บ่ทันได้เฮ็ดอันเล็บให้ก็ว่าคันมันไปสุรินทร์สุรินทร์มันสิประมาณเดือนพฤศจิกา
ครับ บัดนี้ได้ไปฝึกประกวดกับเพิ่นบ่ไปฝึกย่างไปฝึกสนามบ่
ผมน่ะว่าอย่าเอาไปเถอะหมอมันบ่ได้ฝึกเอาไปลองมึงมันมันไกลนะครับ
อ๋อ
ที่แรกก็ว่าสิเอาไปสู้นะเอาไปลองมึง
เอาไปเทสเมือง
แม่นก็เอา
เทสเมืองก็ได้รางวัลพร้อม
ได้รางวัลก็บ่นึกว่าสิได้เด้
ครับ เอฟ สอง กับบานเพิ่นใหญ่เนาะ
เออตัวนี้เพิ่นกับบ้านใหญ่แต่พอเดียวกันนะครับ
เนาะกบาน ครับครับ โอ้งาม
แต่ สร้างสุรินทร์นี่เพิ่นว่าส่งนี่เยี่ยวนี่เขาฮิตส่งนี่ป้า
ครับ
เพิ่นว่าน่ะนะเพิ่นให้สิบเอ็ดผมสิเอาสิบสาม
ตั้ง ครับ
มันขายกันอยู่สองหมื่น
โอ้นะครับบัดนี้ผมถามเทคนิคเนี่ยนะครับ คุณลุงนี่เลี้ยงงัวจั่งใดคือได้อ้วนคักปานนี้นะครับมีเทคนิคเพื่อเกษตรกรหรือพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปนี้แล้วเพิ่นอยากจะไปเฮ็ดตามนำนี่ มีเทคนิคจั่งใดตั้งแต่เช้าฮอดแลงเลย
ผมก็ให้กินอาหารสองเถื่อ
ครับ
เกลือมันสิมีไอ้ข้าวโพดบดนี่นะครับเพราะว่าผมเบิ่งแล้วใน
ครับ
YouTube นำหยังนี่เบิ่งมาหลายๆหม่องนี่ว่า หญ้านี่นี่ผมปลูกเนเปียเนาะครับนี่เนเปีย
ครับ
หญ้าเนเปียนี่ผมว่า ดีส่ำข้าวโพด
อืม
แล้วก็บ่มีสารมันมันสิบ่ได้ไปฉีดยาคือข้าวโพดเด้ครับหญ้าหญ้าหญ้าเนเปียนี่คันแม่นผมมีทีนี่ต้องฉีดหญ้าปลูกหญ้าเนเปียครับ
ครับครับ ครับ
บดแล้วก็หมักไว้ เพราะว่าหญ้านี่คันหมักมันสิมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าบ่หมักมันสิ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ตามตามผมฟังเบิ่งนี่นะครับจังมันไอ้โปรตีนของมันนี่นะครับ
ครับ
เป็นยาหมักนี่มันสิโปรตีนมันสิหลาย
อืม
ผมก็เลยว่ามันคล้ายกับเบี้ยบ่จังซี่นะครับนี่เฉพาะความรู้สึกของผมเด้แล้วผมก็ให้กินตัวนี้
ครับ ครับ
ยาสดนี่นี่ม่วนนี่ผมสิโลปลูกนี่เปียผมให้พี่ชายได้มาเกี่ยวเอานี่ผมผมบ่ค่อยให้กินยาสด
อืม
ผมมาให้แพงโกลานี่นี่แพงโกลา เพิ่นอันนั้นแน่เพิ่นยาวแน่น่ะนะครับผมเลยเกี่ยวมาให้กินผมสิเอาไว้ถ้าปล่อยแป้ง
ครับ
ปล่อยแป้งนี่ล่ะคันช่วงมื้อใดมันแดดผมก็สิเอาซุ่มนี่เพิ่น เพิ่นออกไปปล่อย
ครับ
จังซี่นะซุ่มงัวน้อย ซุ่มน้อยๆนี่เพิ่นออกไปย่างเล่น
ครับ
ว่าซั่น
บัดนี้ยามหมักนี่หมักไว้จักมื้อครับ
หมักนี่คันบ่มันอันนี้ย่างต่ำก็อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเราต้องหาเสริมแต่คันบ่มีกินก็คือ
ให้ก้อนก็ได้
ให้ก่อนก็บ่ผิดแต่ว่า มันสิบ่ค่อยกินเด้ครับ
ครับ
เขาสิเป็นคือข้าวโพดมันสิอันนี้แสบปากเขาคืออีหยังก็บ่ฮู้นั่นนะครับแต่คันหมักแล้วนี่จากหญ้าแก่นๆนี่ลำลำแก่นๆนี่หมักเข้าไปเฮาบดใหม่ๆนี่มันสิแก่นแต่ถ้าหมักไว้มันสินุ่ม
ครับ อืม
บ่มีแนวใส่แต่ว่าถุงนี่ต้องใส่ทีเดียวนะครับ
อืม
ถุงถุงถุงในนะครับ
ครับ
ถุงยางใน
ถุงยางในถุง
แต่ว่าถุงยางนอกนี่ใส่ไปสิบเทื่อก็ได้มันสิขาดก็ขาดเป็นหูซ้ำกับปั้นก็
ได้ใส่เกลือบ่
อะไรวะครับ
หมัก หมักตัวนี้ได้ใส่เกลือบ่
บ่ได้ใส่หยัง
คือปิดปากถุงให้สนิท
ก็บ่ต้องสนิทที่แรกนี่สนิทอยู่วันผมไปซื้อน้ำหมอแพร่แถวบ้านดอนมะงามนี่นะครับ เขาสิใส่มัดไอ้ใส่ฟางนี่มัด มัดผูกอันนั้นดึงออกได้นะครับแบบ
ครับครับ
ผูกอันนั้นแล้วก็ให้ลมออกได้
อืม
บ่ต้องให้สนิทเลยบ่ต้องใส่หยังแต่ว่าหญ้าอย่าให้เปียกนะครับก็ตัดได้ตอนแรกตอนแดนกับตอนแดดออกนี่ล่ะให้มันถึกแดดแต่อย่าให้ถึกน้ำหมอก
อืม ครับ
เพราะว่าผมไปเคยไปซื้อข้าวโพดมาบดเคยบดเบิ่งแล้วถ้าสมมุติว่าเฮาบดแบบหญ้าเปียกนี่ มันสิมันสิไปทางเน่านะครับมันสิไปทางทาง
อ๋อ ถ้ามันเปียก
ครับแล้วก็อีอย่าให้หญ้าอ่อน
ครับ
หญ้าต้องได้อายุให้มันสีละลาปุ๋ยน่ะนะครับให้มันออกว่าอีอย่าให้มันมีความอ่อน
อืม ครับ ให้มันแก่จักหน่อยหนึ่ง
แม่นให้แก่จังหน่อยหนึงนี่นี่คือผมแนมไปที่แนมไปนั่นเอาได้แล้วครับนั่นรุ่นนั้นได้แล้วนะ
ครับ ก็คืออย่าอ่อนแล้วก็อย่าเปียก
อย่าเปียกเท่านั้น
ครับผม
อย่าเปียกอย่าให้ถือฝนแล้วก็
แล้วก็
ถุงนี่มันสิมีถุงถุงกรอบถุงบ่กรอบเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งก็ได้เพราะ
ครับ
หมอแพทย์เพิ่นก็บ่ได้ห่วงคือกัน
อืม
ผมเฮ็ดมาจดหมดซุอย่างแล้วเราว่า ถุงแบบใสๆถุงยางนั่นกันใส่เข้าไปมันสิกรอบนะครับไปหมักไว้มันสิกรอบ
อืม
มันต้องเป็นถุงแบบที่มีสีฟ้าสีเขียวสีหยังก็ช่างมันมันสินิ่มอะนะครับ
ถุงนิ่ม
แต่แพงแต่แต่อยากแพงแน่
ครับ
ถือใบละสี่บาทถึงจักบาทถึงจักบาทนี่ล่ะ
อืม วันนี้ยาหมักนี่ให้เขาจักมื้ออยู่นี่
ให้สองมือ
ครับ
ให้เช้าแลง
เช้าแลง
ให้เช้าแลงบ่ให้หลายก็อยู่ได้
ครับ
ก็แต่ว่าผมว่าคันบ่ได้กินหญ้าตัวนี้สิบ่อ้วนจังซี่นะครับ
มี มีอาหารบ่ครับ นอกจากหญ้าหมักแล้วมีอาหาร
มีมี
ครับ
มีอาหารข้นกับหญ้าหมักนี่ผมสิสมใส่กันเลย
ด้วยกันเลย
แม่นคล้ายๆคือฟาร์มใหญ่เพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
คือสมมุติว่าเฮาเทหญ้าไปแล้วเฮาก็ โรยอาหารไปนำกัน
ผล อืม
เพราะว่าของผมนี่มันบ่ทันได้มีห้างยาวแม่นบ่ล่ะครับมีของไผของมันผมก็ใส่
ครับ
ใส่กะละมังนะครับ
ครับ
สม เป็นต้นละส่วนละส่วนละส่วน เทหญ้าแล้วก็เอาอันนี้ลงใส่ก็คลุกๆก็เอามาเทเพิ่น
อืม
เทเพิ่นเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นของไผของมัน
ครับ
กินไผกินมันไปจังซี่
นี่ล่ะวิธีเฮ็ดให้งัวอ้วน
ครับ
ครับ
อ้วน พวกฉีดยาเนาะคันเว้าในฉีดยา แต่ของผมนี่ผมก็ พอดีมันมาเป็นแม่เดียวนี่เป็นลำปีนี่ผมก็ยังคิด
ครับ
ผมปล่อยให้ตายเลยเด้ครับแม่นี่
อืม
นี่ล่ะแม่แม่แม่ของเพิ่น
ครับ
งัวเป็นลำปี ว่าสิบ่ได้ลูกผมเบิ่งใน YouTube เพิ่นว่ามาอันวังใหม่ๆนี่ล่ะได้ครับ ได้ตัวนี่กับลูก ลูกเพิ่นเป็นลำปีตัวเถิกนั่นเพิ่นก็มาได้ตัวเถิกแล้วก็มาได้อีน้องนี่
อืม
ผู้ละคนว่างัวเป็นลำปีมันสิบ่ได้ลูกกันนะครับ
ครับครับ
ได้ได้ได้ตัวนั้นแม่เพิ่น <laughs> นี่ลูกเพิ่น
ครับ อืม
ว่าผู้บางคนเข้าใจว่างัวเป็นลำปีสิบ่ได้ลูกนะครับ
อืม ครับผม
ได้
บัดนี้ เรื่องฟางเรื่อง เรื่องหญ้าแห้งมีบ่หม้องนี้
มีครับ
ครับ
ฟางนี่ผมต้องให้กินสมมติว่าเพิ่นกินอาหารเช้าแล้ว
ครับ
อาหารเช้าแล้วปุ๊บ มื้อนี้เพิ่นมีหญ้าเนาะครับที่ผมหญ้านี่นี่นี่ล่ะสิตัดออกมันเตี้ยนี่ผมก็เลยบ่ได้ให้เฟืองที่จริงมันต้องมีเศษเฟืองอยู่นี่นี่
ครับ ครับ อืม
ผมต้องให้เฟืองขันม้วนนี่ก็ให้ตับนึงให้ตัวละตับนะครับเพราะเฟืองอัดมันสิเป็นตับอยู่แล้ว
ครับครับ ครับ
คันให้หลายเพิ่นสิกินบ่หมด
อืม
ให้ตับนึงกับตับกลัวๆนี่นี่ล่ะเศษมันแต่ผมก็ให้กินอาหารกับเฟือง
ครับ แค่นั้น
แม่น
หลักๆก็คือมีสามอย่าง
แม่น
มีเฟือง มีหญ้าหมัก แล้วก็มีอาหารข้น
อาหารแม่น
นะครับ
ครับ
อาหารข้นนี่เป็นโปรตีนเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์บ่
สิบแปด
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
มันเลี้ยงได้ทั้งงัวรุ่น
งัวรุ่นวัวสาวเลี้ยงได้หมด
เพราะว่าหมออีกมาแนะนำว่าลุง ขันลุงเลี้ยงได้ ลุงเลี้ยงอย่างเดียวเลยอันคันคันตัวนี้งัวประกวด เพิ่นก็เสียมาให้อีกตัวนึงน่ะนะแล้วงัวสาวบัดนี้งัวน้อยรุ่นรุ่นยานมนี่ผมก็ให้กินอันเดียวกันนี่
อืม ครับ
หลานชายเพิ่นก็ว่ามันมันอ้วนอยู่ได้ลุงว่าซั่นเจ้าให้กินแบบเดียวเลย
อืม
แต่ส่วนผมเลี้ยงนี่ผมให้กินอาหารอย่างเดียวกระสอบเดียวนี่นะครับ
ครับ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
อาหารงัวทอง งัวอุ้มทองงัวเมลูกอ่อนงัวไอ เลี้ยงลูกนมมันสีน้ำนมน้ำหยังมาน่ะนะครับผมจะมาคลุกใส่กันกับ
ครับ
หญ้าหมักเฮานั่นได้
ครับ นี่คือเรื่องอาหาร
ครับ
ครับ
ผู้ละคนก็ว่า งัวเยอะนี่ราคามันถูก
ครับ
มันถือผมก็ต้องไปพยุงนะครับก็คุยกับกับลูกชายอยู่ว่าต้องพยุงไว้ พยุงไว้ อย่างขี้หลายๆเฮาก็ได้ขายอยู่คิดว่าตัวละห้าหมื่นนี่ก็คือสิก็คือสิได้อยู่
อืม
พอผมขายเนื้องัวเถิกนี่ก็ตัวละสี่หมื่น
ครับ
สี่หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นก็เรียกว่าสิสูเบิ่งคันคันแม่นว่ามันพอของผมมัน มันก็เขาลองเป็นงัวงามแล้วเนาะเป็นงัว
อ่า ได้ถ้วยรางวัลแล้วนะครับนี่อย่างนี้ก็ได้ถ้วยรางวัลแล้ว
ครับได้ได้ ครับกะสมสมส่วนมากก็มีแต่สมหลอดนะครับพอกะสมพอดีๆไว้อยู่
นะครับ ครับ อืม
พอมันเป็น เอฟ สอง คันคันซุ่ม เอฟ สอง นี่บ่อยากขายใจก็บ่ทันอยากขายนะครับก็อยากเอาเป็นแมวบอก
ครับผม
นี่ก็คือจังซี่นี่ก็ว่าก็สิถอดแม่เพิ่นออกก็อยาก อยากพัฒนาไปอีกนะครับอยากคิดเบิ่งว่าอยากอยากเลี้ยงไปเบิ่งเพราะว่างัวนี่ผมเคยเห็นราคาถูก
ครับ
แล้วก็ อยู่มาเก้าปีสิบปีนี่ สมัยงัวบ้าสิ้นนี่ก็ถือลงคักแพงคักแล้วก็ถือคัก
ครับ
เยี่ยวนี่เนาะขันบ้ามันนี่เขาก็ขายตัวละแสนอยู่เด้ขันขันงามบุญจะสีแม่นแม่นว่าล่ะครับ
อืม ครับครับ
คือบ้ามันนี่เขาบ่ลงในเลือดลอยนี่ ขันเป็นงัวงามน่ะนะครับแต่ว่าขันเป็นงัวพื้นบ้านเฮานั่นขันบ่งามมันก็ มันก็ธรรมดา
ผมไปตลาดมาหลายรอบแล้ว
ขันหาหมื่นกับสิบโตก็หาแสนเนาะครับแม่นบ่เฮาต้องคิดจังซั่นนะครับ
ครับผม แมนแมนครับ
บำรุงก็บ่ใครได้บำรุงเพราะว่า ส่วนมากเขาสิฉีดโครงสร้าง แต่ผมบ่ได้ฉีดโครงสร้างนะครับ ไอ้หมอเพิ่นก็แนะนำบ่ให้ฉีดนำนะครับเพิ่นว่า คันไปฉีดแล้วมันเป็นอีหยังมันสีอันนั้นนะให้ให้เขาเติบโตไปด้วยของเขาเอง
ให้เติบโตด้วยอาหารเอง
แม่นเพิ่นก็บ่อยากแนะนำให้ฉีดเรื่องโครงสร้างนี่นะครับ
ครับ แต่ว่าฉีดจับยากกับทาไปเนี่ย
แม่น
นะครับ
พยาธิกับไอ้เฒ่าเปื่อย
ปากเปื่อยเท้าเปื่อย
กับ ไอ้ผมฉีดลำ
ลัมปีสกิน
ลำปีกำลังฉีดไปได้สี่มื้อเพราะมันครบหกเดือน
ครับ
ของผมนี่ผมนับเลยนะครับ
อืม
คือหกเดือนนี่ พอลำปีนี่ผมเห็นแล้วผมนี่ต้นงัวนะครับผมเห็นนี่ต้นนั่น
อืมครับ
มันโอ้ยมันยื่นเซาน่ะนะผมว่าจะได้กับเซ็ตแท้ว่าท่านนั่นแม่นั่นแม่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 ของเพิ่นนี่ล่ะนี่
ครับ ครับ
นี่แม่นี่
วันในของในฟ้ามีจำหน่ายบ่ครับมีเปิดขายราคาบ่ ตัวใดสิขาย
ไอ้ คันเว้านำสิขายเนาะผมก็ต้องขายตัวมันงามนี่แหละครับ
อ้าวตัวงาม
<laughs> ขาย เอฟ สองนี่ล่ะนี่
ครับผม
ผมก็ว่าไอ้
เอาตัวนี้ก่อนตัวสองตัวนี้ขายแน่นอน
สองตัวนี่ขายคัน สองตัวนี่ลูกไส้มันบอกมาว่ายี่สิบสี่
สองตัวยี่สิบสี่
ตัวละสิบสอง
ตัวละสิบสอง
คันสิขายอีหลี
ครับ
คัน คันเอาสองตัวนี่เพิ่นจะเอาแค่ยี่สิบสี่
ครับ
คันเอาตัวเดียวเนี่ยเพิ่นจะเอา เพิ่นจะเอาตัวละสิบสามน่ะนะครับ
สิบสาม
แม่น
ไปแพ็คคู่สองแสนสี่
ครับ
นะครับแต่ไปตัวเดียวกับแสนสาม
แม่น
นะครับ
แต่ว่ากะคันรถได้กะ
เขาไม่คุยกันนอกรอบเลยเนาะ
ก็คุยกัน <laughs> แม่น
โทรมาคุยกันนอกรอบแล้วกันนะครับ ถือว่าสองตัวนี้เป็นว่าการประกวดมาแล้ว
แม่นกับเป็นงัว
นะครับ
เอฟ สอง
มีถ้วยรางวัลการันตีนะครับ
แม่นมีใบเอฟ
ผ่านการเดินสนามมาแล้วนะครับ
มีใบ เอฟ ใบหยังมี
มีใบ เอฟ เรียบร้อยนะครับก็ถือว่างัวผลงามเลยครับเด้อนะครับสองตัวนี่ตัวเท่าไหร่เนาะไออายุเพิ่นเท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้ หนึ่งปีกับ หนึ่งเดือนกับจังมือเพอเพิ่นเกิดวันที่หนึ่งพฤษภา
ครับ
วันที่หนึ่งพฤษภานั่นเพิ่นจะได้ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ๋อ
แล้วก็มาเดือนมิถุนายนนี่แม่นบ่ครับ
ครับ
เดือน
กับปีหนึ่งเดือน
ปีหนึ่งเดือน
ครับ
กับบ่ทันเต็มซ้ำแม่นบ่เต็มบ่ทัน
อืมครับผม ย่างงับ
ยังเนาะ
แล้วต้นนวลล่ะครับ
ตัวนี้เพิ่นเกิดสิงหา
สิงหา
เพิ่นเกิดวันที่เท่าไหร่ดอกวันที่ยี่สิบกว่าสิงหาเพิ่นบ่ทันถึงปีนะครับนี่
กาอีกสองสามเดือนนี่ ว่าถึงปีนะครับ
เพิ่นบ่ทันถึงปีแต่เพิ่นสิใหญ่เร็ว
กะไล่เลี่ยกันนะไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกัน ครับ
นะครับ
เกิดสิงหา
สองตัวยกไปเลยสองแสนสี่
ครับ
นะครับ ส่วนราคาต่อรองคอยมาคุยมากันหลังไมค์เนาะ
ครับครับหลังไม่ก็จังค่อยคุย
นะครับในงานดีกว่า นะครับ โอ้เต่านมงามเลยครับเด้อ อาจะพาเมืองเต่านมเพิ่นนะครับ
แมน ครับ
นี่ข้างหลังเพิ่นข้างล่างเพิ่นนี่ย่างย่นเลย
ครับ
เมืองเมืองเมืองโอ้นะครับ
<laughs>
อ่ะเมืองด่าเขาเจมดำเลยครับเด้อนี่
พอ พอเพิ่นไอ้เรดบู
แม่เพิ่นก็อยู่ในคอกในฟาร์มนี่แหละเนาะนะครับบ่ได้งัวทางไหนดอกงัวอยู่นี่ล่ะ
แม่น แม่อยู่นี่
นะครับ
ตัวนี้ได้ยาพอคันผมเบิ่งในรูปยายาเพิ่นสิออกสีนี่
ครับผม
เบิ่งเบิ่งในใบในรูปเพิ่น
อ่านี่ล่ะนะครับเพิ่นเลี้ยงงัวงามนะครับ งัวเพิ่นมีสิบสี่ตัวนะครับพวนเพิ่นเล่น
แนวงัวเอฟ
เล่นน้ำข้น
สอง เนาะเพิ่นสิเล่นในคนติ
ตัวนี้ก็ เอฟ สอง กันเนาะทั้งสองตัวเลยนะครับโอ้เอฟ
แม่น เอฟสอง แม่ เอฟหนึ่ง
สอง นะครับ นี่
บ่ คอก
อ่าลองลองลอง
ผันบ่ได้ยุ่ง
บ่เป็นหยังครับมัดไว้ทั้งพุ่นก็ได้ นี่ นี่นะครับเมืองเพิ่นออกแดดเด้อ ว่าน อย่างงามเลย นะครับย่นทั้งสองตัว
จน
ตัวนี้เพิ่นก็สิได้เคยได้ที่สี่มานะครับตัวนี้เพิ่นได้ที่สามมานะครับ
ตอนนั้น ที่สี่ ออกครั้งแรกล่ะ ว่าเทื่อต่อไปพฤศจิกาว่าสิไปสุรินทร์นะครับ
ครับ คันบ่ได้ขายก่อน
ถ้าบ่ได้ขายก่อนคันได้ขายก่อนก็ก็สิแบ่ง
<laughs> ครับผมเอาแบ่งเนาะ
แบ่งคัน
พ่อแม่พี่น้องสนใจกับแบ่งละกันนะครับ
คันได้ซ้ำว่านั่น
ครับผม
อ้าวศูนย์เก้าสี่
ครับผม
ห้าหกศูนย์ห้าสี่สองเจ็ด
ครับผมก็สทสมประสงค์
ครับ
นะครับก็ติดต่อมาได้เนาะนะครับ
ได้ครับ
อยู่บ้านน้ำคำนี่แหละนะครับ
บันนำ ครับ
ตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเฮานี่แหละเนาะ
ครับมาเบิ่งได้บ่หวงครับ
นะครับมาเมือง มาเมืองมาแย่งได้นะครับมาดูก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่อยากให้ซื้อนั่นแหละ
บ่ แมน มา <laughs>
<laughs> อ่ะวันนี้ต้องบอกขอบคุณขอบคุณนะครับของคุณลุงนะครับที่มาให้ความรู้เนาะมาแชร์วิธีการเลี้ยงให้อ้วน
ครับ
งัวเกรดประกวดเลี้ยงแบบนี้นะครับ เพื่อพี่น้องเกษตรกรเพิ่นอยากเสียไปทดลองใส่ในของในฟาร์มเพิ่นเนาะนะครับ
ครับ บ่หวงตัวนี้ก็บ่หวง
เนาะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับครับ
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ